เฮ้ย ก็หายไปนานเหมือนกันนะสำหรับ Minecraft ของผม จริงๆก็คือผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเล่นบ้างแบบอะไรบ้างแหละเพราะว่าแบบถ้าเกิดทุกคนสังเกตว่าแถวๆนี้มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะทุกคนก็คือว่านั่นแหละคือที่ผมหายไป Minecraft หายไปประมาณ ในความเป็นจริงหายประมาณเกือบ2อาทิตย์แต่ว่าในคลิปหายประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะก็คือแบบผมรออันนี้อยู่ฮะผมรอ Fabric อยู่ก็คือแบบไอ สิ่งที่เรียกว่า Fabric อะเนาะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไงเดียมันคือ mod Minecraft นะเป็น mod เสริมที่ให้ผมลื่นขึ้นนิดนึงอะ นั่นแหละงั้นก็ตามนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาตามปกคลิปเลยเนาะคือแบบ ไหนๆตอนนี้นะฮะนอกจากว่าผมรอ mod Fabric แล้วผมก็รอเวอร์ชั่น 1.21.3 ตัวเต็มแล้วด้วยนั่นเอง ซึ่ง Minecraft อัพมา2เวอร์ชันนะก็คือ 1.21.1 กลายเป็น 1.21.3 แล้วถามว่ามันมีประโยชน์อะไร ที่แน่ๆเลยฮะประโยชน์ของเวอร์ชันนี้นะทุกคนเนาะเขาทำการ buff Ender Pearl มาฮะ Ender Pearl ที่ทุกคนที่ drop จาก Enderman นั่นแหละคือปกตินะ Ender Pearl ก็คือเราเวลาเราปาไปตรงไหนมันก็จะ teleport เราไปตรงนั้นอะไรใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้เขา buff มาใหม่ทุกคนคือแบบเขาน่าจะมองว่าเขาไม่ค่อยมีคนใช้ Ender Pearl เท่าไหร่ละมั้งเขาก็เลยทำให้ Ender Pearl นะฮะสามารถ โหลด chunk ได้ค่ะทุกคนคือความสามารถโหลด chunk มัน OP ยังไงคือมันเป็นความสามารถที่ OP มากๆเลยฮะในสายฟาร์ม Minecraft เนาะก็คือแบบมันเป็นการบังคับให้สถานที่ใน Minecraft บางจุดอะทำงานตลอดเวลานั่นเองซึ่งนะฮะมันจะมีผลโดยเฉพาะกับพวกเครื่องจักร redstone เนาะแต่ว่าไม่มีผลกับการไม่เหมือนจะไม่มีผลกับสิ่งมีชีวิตมั้งผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้เขาทำการ buff Ender Pearl มาขนาดนั้นเลยฮะ ซึ่งก็คือแบบพอเขา buff มาอย่างนี้ฟาร์มอันแรกที่ผมอัปเกรดก็คือฟาร์มอันนี้เลยฮะ โอเคฟาร์มอันแรกที่ได้รับผลกระทบจริงๆเลยนะฮะก็คือฟาร์มฟาร์มไม่ใช่ DND ฟาร์มปั๊มทรายของเรานั่นเองเนาะโอเคทุกคนต้องสังเกตก็คือตรงนี้นะผมได้โลไอ Nether Chunk Loader อันเก่าไปแล้วเพราะว่าอันนั้นมันตกยุคแล้วแล้วมันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ละ แล้วอันนี้ผมก็เลยทำทางเดินให้สวยนิดนึงอะฮะตรงนี้ก็ยังเป็นเครื่องปั๊มทรายเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมก็คือเราจะมีอันนี้ฮะ แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วย
ตายข้าง
นี่ไงซึ่งก็คือมันคืออะไรมันก็คือ Chunk Loader แล้วนั่นเอง เราลองกด F3G อ่ะฮะอันนี้อยู่ chunk อันนี้ส่วนอันนี้ก็อยู่อีกข้างหนึ่งโอเคแล้วก็ครอบคลุมได้ทั้งหมดด้วยอ่ะฮะ เราง่ายๆก็คือขอแตะหมอนหน่อย อ่ะผมจะ set spawn ตรงนี้หน่อยโอเคแล้วก็เอา Ender Pearl มา โยน Ender Pearl ลงไป ให้มันลอยอย่างนี้ฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ด้วยฮะ แล้วก็เสร็จแล้วฮะ ใช่ฮะทุกคน อันนี้นะฮะ มันคือการบังคับให้ที่ตรงเนี้ยโหลดตลอดเวลาโดยใช้ Ender Pearl แล้วเนาะ คือแบบเป็นการ buff มาที่ดีมากเลย Ender Pearl อะนั่นแหละเดี๋ยว คือปกติก็คือแบบฟาร์มอันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าแบบผม ถ้ามันก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีอันเนี้ย เวลาผมจะฟาร์มทรายอะผมต้องแบบเข้าเข้าออกออกโลก The End เนาะ ไม่งั้นคือทรายมันจะล้นโลก The End แล้วทำให้ผมเข้า The End ไม่ได้นะฮะ แต่อย่างนี้ก็คือไม่ต้องห่วงละ เพราะว่าตอนนี้นะฮะโลก The End กับโลกอันนี้โหลดพร้อมๆกันแล้วอะเนาะ จะไม่มีโลกใดโลกหนึ่งที่ไอเทมกองไว้เยอะๆแล้วฮะ ซึ่งอะฮะ พอเรามี Chunk Loader ตรงนี้แล้วใช่ปะ แผนต่อไปก็คือว่าเราต้องมีอะไรสักอย่างโยนเข้าไปใน The End ซึ่งก็คือเราจะใช้เป็น snow golem นะฮะ วางมุมตรงนี้เนาะก็คือแบบขอบตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้อะ แล้วก็ตรงใจกลางตรงนี้นะคะเป็นซอมบี้นี่ ก็คือแบบมุมประมาณนี้ snow golem ก็จะปา snowball ใส่ซอมบี้เลยอะเนาะโอเคแต่ทีนี้นะคะฟาร์มเราก็จะใช้งานได้แล้วนั่นเอง ซึ่งโอเค เราจะมาสาธิตกันเลยแล้วกัน ก็คือว่าฟาร์มไอ ยังไงดีวะคือเครื่องปั๊มทรายนี้นะฮะเวอร์ชันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ฮะ ไม่มีปัญหาอะไร แถมยังได้รับการอัปเกรดตามที่ผมบอกไปด้วยนั่นเอง ชมพูกับ เขียวเข้ม เขียวเข้มไม่มีเนาะ โอเค อ่ะฮะ แล้วเราก็โอเคแล้วเราจะไปดูกันฮะ ตุ๊บ เปิดเครื่องเลย lag นิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันแบบมันโหลดไม่ติด The End ไง มันก็เลย lag นิดนึง เอาล่ะ ทีนี้แล้วก็เข้าไปเลยฮะ เงียบ และนี่ฮะ มันก็จะมาแบบมันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ทำไอ้ที่ผมอธิบายเมื่อกี้ฮะ มันก็จะไม่มาเนาะ มันก็จะแบบ มันก็จะไม่ generate มันก็จะไม่ปั๊มทรายมาโลกนี้ฮะ ทรายมันยังจะอยู่ The End นั่นอยู่ อ่ะฮะ เอาง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ก็คือเรามีเครื่องปั๊มทรายแบบอัตโนมัติแบบไม่ใช่ทรายดิ คือปั๊มคอนกรีตกับทรายนั่นแหละแบบอัตโนมัติ100%แล้วนั่นเองอะเนาะ แล้วถามว่าแบบแต่อันนี้มันไม่ใช่ EP นี้ฮะ อันนี้มันก็แค่ผมอธิบายเฉยๆฮะว่ามันทำงานอะไรยังไง ซึ่งสิ่งที่ผมนะคะจะนำเสนอในคลิปนี้ก็คือ มันมีสิ่งหนึ่งฮะ สิ่งหนึ่งก็คือไอ้ตรงกลางเรานี่แหละ ไอ้แท่น obsidian เรานี่แหละฮะ เนื่องจากว่านะคะมันแบบอาศัยหลักการคือแบบมันมีอะไรเข้ามาและโหลดซ้ำบ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆ คือเอาง่ายๆคือแท่น obsidian ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ generate มาเรื่อยๆเนาะ ถ้าเกิดเราเข้า The End ตอนไหนมันก็จะ generate มาให้เราฮะ ซึ่งทำให้เราสามารถขุด obsidian อย่างนี้ได้ แล้วมันก็กลับมา คือแบบ oh my god คือแบบมันตรงนี้เอาง่ายคือตรงนี้มันก็จะกลายเป็นฟาร์ม obsidian ให้เราได้ด้วยนั่นเอง แต่นั่นแหละคือแบบเราต้องมันมีสองวิธีก็คือเราจะขุดเอง หรือไม่ก็จะใช้ Wither ระเบิด Wither ระเบิด แต่ว่า Wither ระเบิดมันยากมากๆเลยอ่ะอันนั้นก็รับไว้ในฐานที่เข้าใจ วันนี้เราจะมาเข้าประเด็นสำคัญเราจริงๆแล้วฮะ ซึ่งประเด็นก็คือว่าหลังจากที่เราปั๊มคอนกรีตมาแล้วใช่ปะคอนกรีตแล้วฮะอยู่ในรูปของแบบผงเนาะซึ่งแบบผงอ่ะมันยังใช้งานไม่ได้ มันต้องเอาไปใส่น้ำก่อนถูกไหม แล้วก็คือใส่น้ำก่อนไม่พอใส่น้ำเสร็จแล้วก็ต้องขุดมันต่อขุดมันอีกที คือแบบง่ายๆคือแบบมันเสียเวลาเรามากเลยก็คือแบบถ้าจะเตรียมคอนกรีตทีนึงคือแบบเสียเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็เสียเวลาพอๆกับการเคลียร์ภูเขาแล้วอะเออ ซึ่งก็คือแบบมันก็มีวิธีนะคะ แบบมันก็เคยมีโรงงานตรงนี้ ใช่ครับผมทุบมันทิ้งไปแล้วล่ะ ไอโรงงานผลิตอันนั้นนะผมขอทุบทิ้งไปแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นอดีตไปแล้วทุกคน นี่เลยฮะ เราจะมาดูอันนี้กันนะเนาะ เครื่องอันนี้นะคะ บอกเลยว่าแบบเป็นดีไซน์ที่ง่ายมากเลย ก็ดูตามนี้ได้เลยนะทุกคน มี observer มี piston มี piston หันลง อันนี้เป็น piston ธรรมดานะ คือหันลงไปอย่างนี้เนาะ อ่าฮะ แล้วตรงนี้นะคะ เป็นใบไม้ใบไม้ใบไม้ แล้วก็มีน้ำในใบไม้นั่นเอง ซึ่งก็คือ เอ้าเนี่ยนะ ถ้าวางอย่างเงี้ย มันจะทุบยังไงล่ะ ทุกคนแบบนึงนะ ขอลดเสียงก่อน ถ้าเกิดว่าแบบ เฮ้ย ถ้ามีอย่างเงี้ย มันก็ขุดไม่ได้ดิ มันเป็น obsidian อย่างนั้นน่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมแบบ อันนี้มากเลย ขออ่ะฮะ ทุกคนดูลองดูนี่นะฮะ นั่นแหละทุกคน คือ ประมาณว่าแบบไอ้แท่น obsidian นั้นนะนอกจากว่ามันจะ generate obsidian มาใหม่แล้วฮะ มันก็ยังอาศัยหลักการทำลาย2บล็อกด้วยเนาะ2บล็อกที่อยู่เหนือจาก obsidian มันนะฮะ เหมือนแบบเขาออกแบบมาให้แบบให้ผู้เล่นนะไม่มีทางติดบล็อกตายนั่นเอง ก็คือดูนี่นะ ผมวางอย่างเงี้ย ก็สามารถทุบได้ทันทีแล้วเนาะ คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบเป็นตำแหน่งหรือเป็นที่ฟาร์มอะไรที่แบบโคตร OP อะทุกคน ซึ่งด้านล่างตรงนี้นะคะเราก็แค่เอา minecart with hopper ผมอยู่ไหน เฮ้ย minecart with hopper อ่ะ โอเค ด้านล่างนี้นะผมก็วางเป็นนะครับ with hopper แล้วก็วางรางรถไฟเก็บใต้ obsidian อันนี้เนาะก็คือแบบช่วยในการเก็บของแล้วด้วยนั่นเอง แล้วหน้าที่เราก็ไม่มีอะไรฮะ หน้าที่ player เราก็แค่มาวางบล็อกนี้เรื่อยๆนั่นเอง ถือว่าเป็นฟาร์มที่แบบสุดยอดมากๆเลยใน Minecraft เรา แล้วก็คือแบบมันไม่ได้แค่ทุบได้แค่คอนกรีตนะทุกคน มันเรียกได้ว่ามันเป็นแบบมันเป็นเครื่องทุบอัตโนมัติใน map เราก็ได้ฮะ มันสามารถทุบ obsidian เนี่ยทุบอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าหลักการทุบมันนะฮะ มันจะไม่มี silk touch นะ คือประมาณว่าถ้าเกิดเรากระจกวางตรงนั้นอ่ะ มันก็จะกระจกก็จะหายไปฮะ จะไม่ได้ item คืนมานั่นเอง แต่โดยรวมนะคะฟาร์มโดยรวมนะคะ คือแบบไอพอ Minecraft อัปเดตมาแบบนี้คือแบบเป็นอัปเดตที่ผมชอบจริงๆอะทุกคน แล้วน่าจะมี EP หลังๆ น่าจะมี EP สร้างแบบสร้างอะไรเยอะแยะขึ้นนั่นเองอะเนาะโอเคฮะ ทั้งนี้ก็คือแบบ EP นี้ก็น่าจะมีเท่านี้มั้งคือแบบ ผมมาแค่แนะนำอะไรเฉยๆเนาะคือแบบอาจจะว่าไงดีอะคือแบบมันเป็นการ intro แล้วกันคือแบบไหนๆ Minecraft มันก็จะเข้าสู่ยุคใหม่ละ มันจะเป็นเวอร์ชัน1.22 ละ ประมาณ EP 3 EP ก่อน EP 100 นี้ก็น่าจะเป็น EP จิปาถะอะไรแบบนี้แล้วเนาะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ